เนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้สี สีโกเซนนะคะ เป๊ะ อันนี้ก็จะเป็นสีโกเซนบวกเบอริน่า อันนี้จะเป็นสีดีแคทนะคะ อันนี้จะเป็นไฮไลท์ที่เราเหลือไว้นะ เนี่ยเมื่อกี้เราทำให้น้องกิ๊กนะคะ โอ้สวยกิ๊ก โอ้ยมาดู มาช่วยพี่แอนรีดไข่เฮาให้น้องหน่อย
<laughs>
ตอนนี้นะคะ พี่แอนกำลังปิดหน้าไว้
จะรีด จะรีดไข่เหานะคะ
ปิดหน้าไว้ เออ ห้ามออกสื่อนักเรียน เดี๋ยวคุณครูมาตามเด้อ่ะตอนนี้นะคะ เราเอาถ้วยสีชมพูนะ ในถ้วยสีชมพูก็คือใส่ใส่ดีแคทไปเศษหนึ่งส่วนสามหลอดนะคะ ตัวนี้นะ เนี่ยค่ะดีแคทหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ไปเศษหนึ่งส่วนสามหลอด แล้วก็ใช้สีดิปโซ่หนึ่งเม็ดข้าวโพด เนี่ย แล้วก็ใช้ไฮหกเปอร์เซ็นต์ของดีแคทต้องใช้ไฮหกนะ ถ้าผมผ่านการฟอกอ่ะ อย่าไปใส่ไฮเก้านะ ผมพังนะ ผมแห้งนะ หลังจากนั้นพอคนสีเข้ากันแล้วเราก็แบ่งสีออกเป็นสองถ้วย อีกถ้วยหนึ่งเราก็เพิ่มไปอีกหนึ่งเม็ดข้าวโพดแบบนี้ค่ะ ถ้วยที่สองจะเข้ม ตอนนี้พี่แอนลงปอยแรกนะคะ เอ่อครูวานดึงลูก แผ่นโฟมแผ่นสั้นๆน่ะ ที่ครูทำให้หนูเห็นไหมน่ะ ในซ้ายมือนั่นแหละจ้ะ อันที่แกะแล้วน่ะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอามาสี่อัน
เงยเงยขึ้นนิดนึงเออโอเค
มันจะเป็น มันจะเป็นคล้ายๆชมพูนมเด้อ อันนี้มันจะเป็นชมพูอ่อน แต่อันที่สองน่ะมันถึงจะเข้ม ห่อแผ่น ห่อแผ่นไว้ เวลาเติมเองจะได้เติมได้ง่าย เนี่ยค่ะ ตอนนี้ให้เด็กปิดหน้านะคะ เพราะเด็กจะมาไลฟ์สดกับเราไม่ได้นะ พิมพ์คำถามมาได้นะคะ เอ่อ จะเปลี่ยนจากผมม่วงลงสีอะไรได้บ้าง ผมม่วงน่ะถ้าเกิด
อ๋อเหลืออยู่ปอยหนึ่งเนี่ย
ถ้าเอา A สามสิบแปด
จับเอาไว้ก็ได้เออโอเคจับไว้
A สามแปด เนาะ แล้วก็ใส่
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย
น้ำตาลไปหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ A สามแปด แล้วก็ใส่น้ำตาลอ่อนนะ ลงไปนิดนึงนะ A ยี่สิบเจ็ด ก็ได้ค่ะ A ยี่สิบเจ็ด กับ A สามแปด นะ